กล่องอะไรวะ
ว้าว
เฮ้ยเปิดกล่องดิ
ว้าว
เอาละครับผมขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่น่ารักกันด้วยนะครับอยู่กับ
เอาเลย
แต่มันดี
ผมเจทีวี
เอาดิ
เขาทะเลาะกันอะไรอ่ะเอาละทุกคนเห็นไหมครับอันนี้คือเราจะมาแกล้งไอ้พวกวังทีวีกับไอทีวีนั่นเองนะฮะผมจะมาเป็นหนอนสะพานนั่นเองนะเฮ้ยคนน่ากลัว แป๊บหนึ่งอะไรวะนะตอนนี้ยังไม่ได้น่ากลัวนะตอนนี้ก็แบบว่าจะยิ้มยิ้มมานะแต่บอกเลย
นั่นยิง เอาละผมก็สวัสดีด้วยเจอกันด้วยนะครับเราโป้
มัน เฮ้ยเปิดคลิปอีกละเอาเว้ยทุกคนก็อย่าลืม
กับผมอาร์ต อืม
รอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงอะนะ
ฮะ ไม่น่าขึ้นนะวันนี้เดี๋ยวรอได้
โอเคมาตัวแรกของผมน่าจะมาเป็นวันนี้นะคือตัวอะไรวะเนี่ยเอ้ย
วันนี้เราก็จะมาเซ
วันนี้จะ มาสร้างบ้าน
นี่มัน
ไม่ใช่บ้าน
สร้างอะไรวะน่ะ
เป็นรถไฟ
เป็นไรวะ
สร้างรถไฟ
ใช่
รถไฟเอ้ยมันเข้ากับรถไฟที่แบบว่าหนอนสะพานเลยอ่ะเอ้ยรถไฟแบบว่าเดินมาถ้ำปุ๊บ
ฮ่าฮ่า เออถูกถูกถูก ของเหมือนเดิมทุกอย่าง
เจอหนอนสะพานตายแน่
งงงงจัด
และเดี๋ยวนะแล้วผมกลายเป็นตัวอะไรวะเนี่ยกระดึกกระดึกกระดึกทำไมมันเหมือนมันเด้าอะไรสักอย่าง
รถไฟต้องมีแบบว่า แบบยาวๆมา
ถ้ามันเป็นอย่างงี้วะป
เพราะรถไฟมันจาก
ลาไหลหรือไงวะมันมีเรือด้วยป่ะวันนี้ไปเราต้องลงน้ำแน่เลยไปเลยละกัน
มันทำอะไรแบบว่าแบบ เยอะหรอ ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยเอามันเห็นผมเหรอเห็นได้ไงอ่ะเฮ้ยเคยเห็นเปล่าปลาไหลอ่ะปลาไหลมังกรครึ่งน้ำครึ่งบก
ตัวอะไร มันเป็นปลามันไม่อยู่ในน้ำมันทำไมมันลอยวะ
ปลาไหล ไม่ลอยเหรอจมน้ำเลยละกันเฮ้ย
โพไซดอน
พูดปั๊บมันดำ
เอ้ยดำนี่คือว่ะตัวผมดำหรือว่าดำน้ำวะ
เออดีว่ะ เออเหมือนได้ยิน
อยู่ในน้ำไหม
ไม่ได้ยิน
สว่างจังวะ
เอ้ย
เออตัวโคตรเรืองแสง
ไม่ใช่ เอ้ยไม่ใช่แค่วายนะ
ไม่เรือ เฮ้ยเราสร้างรถไฟใหม่
ไม่ใช่แค่วายน้ำอย่างเดียวแล้วฮะมีเรือขาวด้วยครับ
สร้างกันต่อดีกว่า
ไม่สนใจผม ทำไมปลาผมมันกระดิกกระดิกอย่างงี้วะเนี่ยมันคือตัวอะไรอ่ะทุกคนใครรู้ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับเอ้ยเดี๋ยวนะ
นะเก็บรถไฟ
อันนี้คืออะไรวะสีขาว
ก่อนที่จะไปแกล้งไอ้สองคนนั้นนะทุกคนก็อย่าลืมฝากที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับให้ถึงสัก
รถไฟ มันต้องแบบว่าแบบ เป็นกล่องสี่เหลี่ยม
300ไลค์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์หัวใจสีส้มคนละ1ดวงด้วยนั่นเองนะไปเดี๋ยวไปแกล้งมาเลยดีกว่าตอนนี้ผมมีไม้
ถามไอ้ปลาดิปลามันยังรู้ดิ ไร อ่ะ
stick มา1อันแล้วก็
แป๊บ
นี
แป๊บ่
เคยเห็นหรือเปล่าตอนนี้นะข้าศึกพร้อมที่จะมาต่อสู้แล้ววะนะเบ้ง
ไม่ต้องสูงมาก เดี๋ยวโดนถล่ม
เฮ้
นี่
อะไรวะ
ยอย่าเลย <laughs> มันจะเอาเรือผม
ไอ้มันขี่เรือเหรอ
ดิปะโถมีเรือก็ขี่เรือดีๆนะดีนะ
ใช่
อะไรอะอะไรอะ
เออ โอ้สร้างภาพอีกแล้ว
เฮ้ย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 
มันสร้างอะไรอ่ะ
ขอนี่มัน
กำแพงไปไกลเลยไปไกล
เอ้ยถ้าสมมติว่าผมไปกระดึกกระดึกสองตัวนั่นนะมันจะเป็นยังไงวะเนี่ย
โอ้ยขึ้นไงเนี่ย เวนเอ้ย
ผมจะไปกระดึกตัวมันกระดึบกระดึบเอ๊ะกระดึบ
ป้าเอ้ย
เฮ้ยมันบุกมามันบุกมา
ข่มขืนเลย มันตีผมทำไมอ่ะไอ้ข่มขืนเลยแล้ว
เอาอยากตายเหรออยากตายเหรอ
มาดิเอามาดิ
กันกระดึบกระดึบเฮ้ยไปดีกว่าไปดีกว่าอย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 ่ามีไม้สติ๊กอย่า
มาดิมาดิ มาดิ มาดิ
อุ้ย
มาดิ
โคตรแรง
มาดิ
เฮ้ยมันถืออะไร
มาดิ
โอ้
อยู่ในมือวะอ้าว
มาดิจอกกากากาก
ย เฮ้ยรอมันไปก่อน
เฮ้ย
ไม่ดับของให้ล่ะ
ไม่ได้วะ
เออ
จะเก็บของเหรอไอ้โง่ไม่ให้หรอกครับเกิดเลยละกันปากกระดึบเกิดละเบ้
เก็บไม่ได้วะ
เฮ้ย
ง
มันเกิดใหม่เฮ้ย
ทุบยังไง
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
ตายไปซะไอ้โง่ดีเนอะ
เฮ้ยเอาเฮ้ยเอา
ดีเนอะดีเนอะยิงแม่นยิงนะ
จะตาย
<laughs> จะตายอ่ะเดี๋ยวมาสติ๊กยิงตายคิดว่า2-1คิดว่ากลัวเหรอฮะ
เออช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เฮ้ยมาดิมาดิ
เฮ้ย
มาดิ
นี่เนอะ
มาดิมาดิ
ดีเนอะ
มาดิ
เฮ้ยมันใส่ยิงให้โดนหน่อยโง่
ยิงไม่โดนหน่อยอยากแน่จริงก็
มาดิ
มันยิงโดนทุกนัดเลยว่ะ
มาดิ
<laughs> คนมันแม่นนะ
มาดิเอ้ยมาดิ
ซิกแซกก็
ปลาอะไรวะ
มาดิ
เอ้ยอย่าหนีดิวะ
กลับถิ่นฐานเลยละกันกลับก่อนละกัน
มาดิลิงน้ำหรอคิดว่าว่ายน้ำไม่เป็นหรอข้าคือโพไซดอนเว้ย
ปลากระบือไอ้ปลาไหลกลับละ
มาดิ
โพไซดอนอะไรวะเฮ้ยมันไม่สร้างรถไฟเลยเหรอนี่มันสู้กันเองเลยเหรอคิดว่าเนียนเหรอคิด
บังโลบังโล
โอ้
ว่าเนียนเหรอฮะ
โอ้
เฮ้ยกระสุนหมดเฮ้ย
มาดิ
กลับฐานกระสุนหมดละ
มาดิ มาดิ มาดิมาดิ้
เฮ ย
ให้มันฆ่าผมเลยให้มันฆ่าผมฆ่าไปดิไม่
ไกล
จอกจอกจอก
เป็นไรครับของมันใช้ไม่ได้ละกระสุนหมดมา
อุ้ย
กลายเป็นตัวที่สองเลยละกัน
อุ้ย
ชื่ออะไร
<laughs> ตัวต่อไปครับเป็นกลายเป็นขี้รอบนี้เลยผมจะขยี้มันกลายเป็นขี้ให้เละ
เฮ้ย เฮ้ยสัตว์ประหลาดข้าง
ไปมันทำอะไรอ่ะตอนนี้ผมจะไปบินผมจะไปเผาบ้านมันไประเบิดรถไฟมันกลายเป็นปลาไหลเหรอเฮ้ยดูก่อนว่าบ้านของเองอ่ะกำลังจะโดนอะไรเฮ้ย
กู ไม่ต้องไปหาหินก่อน บางทีมันตาย
มันรู้ไหมน่ะฮะ
เฮ้ยมันระเบิดอะไรอ่ะมันระเบิดอะไรอ่ะ
บ้านสีลุงไปปลาไข่เน่าไปปลาไข่เน่าครับทุกคนปลาไป
ตัวอะไรวะน่ะ ขี้เหรอ
ขี้
เฮ้ยเฮ้ยมันคือ
เจียอะไรถล่มของมันถล่ม
มันมีได้ยังไงไหม
อะไรอ่ะ ระเบิดป่ะ
รถไฟ
มันโง่มันโง่บ้านเรามันระเบิดอะไรโง่
อ๋อไม่ระเบิด
นี่ไงระเบิด
<laughs> ไม่ระเบิดอะไรครับไม่เห็นหรือไง
บ้านผมไม่ระเบิดหรอก บ้านผมระเบิด
นี่เหรอบ้านเหรอทีวีเหรอนี่เหรอนี่เหรอ
ไอ้นี่มันอึนี่หว่า
นี่เหรอ
โง่นี่มันเอ้าบ้านกูหายหมดเลย
เหรอ
อ๋อ
ดูตัวผมดิ
เสียงน่ากลัวไม่เสียงน่ากลัว
กลายเป็นขี้อ่ะขี้แบบว่ากวนด้วยนะเอาเฮ้ยมันเอาตัวผมว่ะ
ไอ้รอบนี้มันไม่ปล่อย
เดี๋ยวลาเดินเดี๋ยวไปลิงลาดูแล้วกันว่าจะเอ้ยของมันแตกเฮ้ยขโมยของมัน
ไร
โล
ขโมยของมันเฮ้ยของมันหายหมด
โอ้เสียงคนอีกแล้ว
เฮ้ยของมันระเบิดหายหมดละมันรู้ตัวป่ะน่ะคิดว่ายิงได้เหรอมาสติ๊กจะไปไหนครับโดนไฟไปซะ
โอ้ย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 ลืมติดไฟติดไฟ
ยิงไม่ได้แล้ว <laughs> ยิงไม่ได้ <laughs> ไม่ที่ยิงไม่ได้มาอะไรล่ะ
โกงอ่ะ
ปลาไข่เน่าปะ
โกง
มือ
อ๋อ
ขึ้นไม่ได้เหรอครับ
โง่
เอ้ยโคตรง่ายเฮ้ยอย่าขึ้นไม่ได้เหรอครับเองมานี่ไปละ
เออ
ขี้อย่างผมไปละกลายเป็นลิงแล้วทุกคน
บึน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 
เอ้ยอยู่ไหนวะทีวีอยู่ไหนวะ
บึนบึนบึนทีวีไหนวะ
แล้วไม่เห็นผมหรือเปล่าวะเฮ้ย
บัมบัม
มันรู้ไหมเนี่ยว่าผมกำลังปล่อยลิงนะเอาเฮ้ย
ปลาโลมาปลาโลมาปลาโลมาด้วยจ้า
เอาแล้วมันขโมยของผมโง่
เอ้ยนี่มันลิงนี่หว่าใครปล่อยลิง
เฮ้ยบางที
มาเลย
มันยังไม่รู้ว่ามัน
เอ้ยอย่าไปสู้มันดิเดี๋ยวเป่าให้เดี๋ยวเป่า
ดูดิมันไม่เห็นผมเว้ย มันไม่เห็นผม
อุ้ยวันที่มันมีกระทาด้วยวันที่มันมีกระทา
ปล่อยไฟปล่อยไฟปล่อยไฟ
อุ้ยมันมีกระทาด้วย
เอาให้ตายโง่
โคตรเท่เลย
ลิงปล่อยไฟก็เห็นว่าลิงปล่อยไฟอ่ะ
ตามมาพวกลิงมา
ใครมันเป่าอะไรวะ
ผมเองลิงมันจะตายหรือเปล่าวะ
เฮ้ยคำมันเผาอะของ
ลิงไงลิงเผา
ไอ้ลิงมันถืออะไรถือคาถาเหรอ
เอ้ยลิง
มันรู้หรือเปล่าว่าผมเนี่ยกลายเป็นลิงอ๋อ
ไหนอะ
เอ้า
ตากูจะตายเอา
อะไร
ตายเฮ้ย
มัน
เดี๋ยวนะผมจะดึง
เอ๊ะ
ไอ้วังทีวีลิง
จ้า
มาดิมาดิพวกโง่อ๋อ
ดึง เอางงเอาใครมันแกล้งวะ
ลิงนะทุกคนมาดิ มาดิมาดิ
ไปลิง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 ดึงไอทีวีดีกว่าเอา
มาดิ เฮ้ย
เอ้ยงงเฮ้ยใครดึงมันวะ
ไหนลิงวะไอ้ใครแม่
ไม่ครับกลัว
มาดิ ไอ้เจลิงน่ะเจลิงตัวปลอมน่ะ
ใครยิงวะ
เฮ้ยมันเจลิงตะบอม
คนตึง
ไหนวะไหนวะ
นู่นนู่นนู่นมันเดินไปนี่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 
มันหาผมไม่เจอแล้วครับมันหาผมไม่เจอแล้วครับเนียนกัน
มันจะอยู่ในสามตัวนี่แหละ
ลิง แปลกๆไหน
มันอยู่นี่แหละ
เอา
โอ้ยมันลุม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 
โดนลืม
มันอยู่ไหนอะ
มันลุม
เอา
มันลุมมันลุมมันลุมช่วยด้วยช่วยด้วย
ไอ้เงอไม่เจอแล้วครับโดนลิง
มันลุมมันลุมมันลุม มันลุมมันลุมเฮ้ย
โดนลืมดูดิโอ้โหมันจะหนีไปไหน
มันลุมมันลุม
ว่ายน้ำไม่เป็น
ดึงมันก่อนเฮ้ยมันดำน้ำหนีว่ะ
อะไรวะ
เฮ้ย
เจอแล้วเนี่ย
โอเคมันอยู่ตรงนั้นคนเดียว
ปล่อยไฟดักมันก่อนดักหน้ามันก่อน
เฮ้ยดูกูโดนลุมโดนลุมโดนลุม
เฮ้ย
เออมึงจะตีกูทำไมวะ
เอา เดินไฟไหม้
เจอละ เจอละเจอละเจอละ
บินหนีดิครับลิงบินหนี
เอาลิงเดินไฟ
เว้ยลิงบินได้
ผมอยากจะฆ่าแบบสูตรของผมอ่ะทุกคนเห็นปะ
เอาลิงเดินไฟไหม้โง่โง่ลิงโง่
ตายไปซะ
เหี้ย
ลิงเจ๊เจ๊
ไม่ตาย ไม่ตายได้ไงวะเออไม่เห็นอะมันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็น
ตายก่อน มันตีวะ เอา
อยู่ในต้นไม้เหรอ
เฮ้ย ไม่ได้วะนี่มันไม่เห็นผมมาอยู่บนหัวเนี่ย
ลิงต้น
บนหัวเนี่ยไอ้เง
เออ
มาดิ
อ๋อมันอยู่บนนู่น
มาดิ มาดิ
ขึ้นมาดีไอ้เง
อ๋อใครดึง อ้าว อุ้ยเอ้า
เห็นชื่อปะนะจ๊ะพองโจมตีพวกนายเป็นไงดูตัวผมก่อนเป็นไงนี่มันคือแบบว่า
อีบีไหม
NPC มันจะมาประจนภัยนั่นน่ะไม่เห็นผมหรือเปล่าวะนะฮะนาย
มีของผมนี่หว่า
เฮ้ย
เฮ้ยผมขับแบบขับรถได้ครับนี่บินโคตรที่
สะบัด นี่
กระตุกกระตุกอะไร
เอาเฮ้ยมันกลายเป็นอะไรอ่ะนี่ผมให้เครื่องบินโคตรเท่อะ
ใครวะไอคนที่เลี้ยงแกะปะเนี่ย
ตามผมมา เฮ้ยก็เลี้ยงแกะอะไรอ่ะ
นี่ เอา
วางหนอนสะพานสักตัว
ทำไมไม่ได้ใส่ชุดเลย
แล้วมันกระดึบอะไรวะเนี่ยมันเด้าเครื่องบินผมมือเอานี่กลายเป็นไก่
ใครเป็นไก่วะ
เฮ้ยตามผมมา
ไอตัวมันเหมือนตามผมมา
เออตามมาไอ้โง่
เครื่องบินให้ได้
เป็นไก่เป็นไก่เลย
เราต้องการรถไฟนะ
อุ้ยกล่องอะไร
ตามมาตามมาตามมา
เปิดไม่ได้วะ
มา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 โหไอ้สองตัวนั่นเนี่ยมันจะ
ไก่เปิดไม่ได้
น่ารักไหมยัดขี้ดูหนอนผมอ่ะคนน่ารัก
น่ารักอะไรวะน่าเกลียดชะมัดเลยวะ
เฮ้ย ลุงบอบอบอควิด
เอาเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ไป
ควิดควิด
นี่
เฮ้ย
ควิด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 
เอาไปกิน ตีมันได้ไหม
ควิดควิด
บ้านผมมีของโคตรเยอะอ่ะ
ไอ้นี่อะไรวะ
มีแตงโม
เออเอา
โอ้
มันกลายเป็นลุงตู่
ไอ้วันทีเป็นไรเนี่ยเป็นลุงตู่ เอ้ยไม่ใช่
เอาไอ้ลุง
แรกนี่หว่า
มันกดที่แตงโมมันกลายเป็นลุงตู่
แกะแกะแกะ
แกะ
แกะเลย
เฮ้ยไปไปไปเข้าบ้านไปเข้าบ้านไปดูดิหนอนอ่ะเป็นไง
เฮ้ยวันทีเป็นลุงตู่อ่ะ
ไอ้ตัวในนี้มีอะไร
เนี่ยมีของด้วยดูดิ
เฮ้ยนี่วันทีดู
ดูดิเอ้ย
เฮ้ย
เองก็เป็นลองเกาะดูดิ
ลุงฝาแฝดเฮ้ยไปเอาของดิเนี่ย
อุ้ย
อะไรวะ
เฮ้ยลุงตู่น่าจะชอบ
โห
มีว่ะ
ปืนอะไรพวกแบบว่า
ดูของในกล่องดิ
ปืนอะไรพวกเนี้ย
ของในกล่องนี้ดิ
เฮ้ย
มีปืนด้วยลุงไปเอาดิปืนอ่ะลุงในกล่อง
โอ้ยดูดิสลับปืนดูดิ
เนี่ยปืน
นี่เลย
ในกล่องอะลุง
ดูดิ
ไหนอะ
ลุงนู่นนู่น
ไหน
เนี่ยดูดิ
นู่น
ไหน
ด้านหลังนี่
เห็นไหมหนูในกล่องไอ้ลุงโง่
ไง
ในกล่อง
มีเลย เฮ้ย
อันนี้นี่นี่ไง
มี ปืนนะลุง
มันมีกล่องอะไรวะ
เฮ้ย
ว้าว
เฮ้ยเปิดกล่องดิเออ
เฮ้ย เออ
ว้า
อ๋ออ๋อ
เรียบร้อยโดนแน่โดนหนอนเห็นปะน่ะ
อุ้ย อะไรเนี่ย
เฮ้ย
เห็นปะน่ะ
มันกับดักเก่านี่หว่า
ผี
เฮ้ยมันหนอนสะพานมันไม่เห็นเนี่ยมันเดี๋ยว้นะ
โอ
เฮ้ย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 ลงมาเลย
คราวนี้ไม่มีบล็อกด้วยไอ้ยดึงหน่อยดึงหน่อย
ไงวะ
โดนหนอนสะพานแดกละไอ้โง่
เอ้ย
ไหนเครื่องบินอ่ะไหนเครื่องบินอ่ะเครื่องบินอยู่ในนี้เหรอ
นี่ไงล่ะเครื่องบิน
ปาระเบิดยิงไอ้ลุงตู่ผมเนี่ยผมไม่ชอบมันเอาฆ่ามาเลยละกันลุง
โห
เป็นไงล่ะ
แม่งเอ้ย
เฮ้ยทุกคนดูดิครับ
ที่เราเป็น
เอาละ
นี่คือแบบว่าเป็นถ้ำหนอนสะพานนะอ๋อมันไปแล้วเหรอวะ
ไปละคนดู กดไลค์ด้วย เอาคืนก่อน
มีรถอ่ะ
หัวร้อนเลยเหรอหัวร้อนเลยเหรอ
ขับรถไหม ขับรถไม่ได้แล้วมันอะไรวะเมื่อกี้
ว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะรู้สึกว่ามันไม่สนใจหนอนสะพานผมเลยอะครับรอบนี้นะมัน
ไหน ขับไงวะ
ทำไมมันไม่สนใจผมเลยวะ เฮ้ย
ว้าว
โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็ถ้าใครชอบนะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะในการแกล้งก็อาจจะ
ต่อยเปล่า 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 เอา
เดิมๆนะครับทุกคนก็อย่า
เช็ด
ลืมดูให้จบด้วยนะครับก็อย่าเพิ่งเบื่อกันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้
โอ้ย มันจะตาย
มีประมาณนี้นั่นเองนะแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามก็กด
นี่ไง
subscribe ช่องผมแล้วก็ช่องน้องๆผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าอยากให้เป็นตัวอะไรไป
เดี๋ยวไม่กี่หมัด
มาดิ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ let's go.
มาดิ